ขอแนะนำแกงไตปลาสำหรับ FC ที่ชอบรับประทานแกงไตปลา พร้อมรับประทานขวดละ 50 บาท รสชาติเข้มข้น ไม่แนะนำให้เติมน้ำเพราะว่าปรุงสำเร็จมาพร้อมรับประทานเรียบร้อยสำหรับท่านที่ไม่ชอบรสเผ็ด แนะนำให้เติมกะทิ1ทัพพีเพื่อลดเผ็ด แกงไตปลาอีฝ้าย รสชาติจัดจ้าน อร่อยลงตัว เข้มข้น ปรุงสำเร็จพร้อมรับประทาน สนใจติดต่อเบอร์โทรหน้าคลิป จัดส่งทั่วประเทศ
3ล้อเล็กตัวนี้600วัตต์นะคะ600วัตต์ แบตเตอรี่12แอมป์4ก้อน นะคะ600วัตต์แบตเตอรี่12แอมป์4ก้อนนะคะ รับน้ำหนักได้ประมาณ180กิโลค่ะ รับน้ำหนักได้180กิโล วิ่งได้35ถึง40กิโลนะคะวิ่งได้35ถึง40กิโลเล็กกระทัดรัดน่าใช้นะคะ ขายไม่แพงค่ะเราขายอยู่ประมาณ 14,000 กว่าบาทเองนะคะไม่ถึง 15,000 นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเราจะดึงออกมาให้ดูชัดๆกันเลย นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น3ล้อเบาะสไลด์ค่ะ3ล้อเบาะสไลด์ ราคาเราจะอยู่ที่ 15,900 นะคะเนี่ยค่ะ 15,900 ค่ะ เบาะสไลด์ได้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เบาะสามารถสไลด์ได้เป็น3ที่นั่งนะคะ สินค้ามีหลายสีนะคะตัวนี้มีสีแดงสีส้มสีเขียวสีฟ้าค่ะ นี่ค่ะ รุ่นต่อไปตัวนี้นะคะ3ล้อเบาะสไลด์เหมือนกันนะคะ3ล้อเบาะสไลด์ เป็นรุ่นกล่องค่ะข้างหลังเป็นกล่อง ตัวเมื่อกี้นะคะ3ล้อเบาะสไลด์เหมือนกันแต่ข้างหลังเป็นตะแกรงนะคะ ไม่เหมือนกันว่าด้านหลังจะเป็นตะแกรงตัวนั้นด้านหลังเป็นกล่องค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะแบตเตอรี่4ก้อน20แอมป์นะคะ20แอมป์4ก้อนค่ะ48โวลต์20แอมป์4ก้อนนะคะ รุ่นนี้นะคะเนี่ยค่ะรุ่นกล่องมอเตอร์จะอยู่ที่600วัตต์ค่ะ ลูกค้าถามมอเตอร์เท่าไหร่600วัตต์นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นของฟูยูค่ะ ของฟูยูจะ ได้ในเรื่องของ ความสวยนะคะ ความสวยความแข็งแรงนะคะความสวยความแข็งแรงความนุ่มนวลเวลาขับขี่นะคะไม่กระชากนะคะลูกค้าจะชอบค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวย
ขอแนะนำแกงไตปลาสำหรับ FC ที่ชอบรับประทานแกงไตปลา พร้อมรับประทานขวดละ 50 บาท รสชาติเข้มข้น ไม่แนะนำให้เติมน้ำเพราะว่าปรุงสำเร็จมาพร้อมรับประทานเรียบร้อยสำหรับท่านที่ไม่ชอบรสเผ็ด แนะนำให้เติมกะทิ1ทัพพีเพื่อลดเผ็ด แกงไตปลาอีฝ้าย รสชาติจัดจ้าน อร่อยลงตัว เข้มข้น ปรุงสำเร็จพร้อมรับประทาน สนใจติดต่อเบอร์โทรหน้าคลิป จัดส่งทั่วประเทศ